เอาละสวัสดีครับผม TOP TaiChiSan ฮะแล้วก็วันนี้ก็มาอยู่กับเกมที่กำลังจะปิดนั่นก็คือเกม Hero of Newerth หรือว่า HON นั่นเองนะฮะก็ตอนนี้ HON ผมไม่แน่ใจว่าปิดเดือนไหนนะเห็นว่ากำลังจะปิดแล้วซึ่งตัว HON เนี่ยเขาได้ทำการเปลี่ยนเจ้าตั๋วสุ่มบิงโกะเนี่ยให้เหลือแค่หนึ่งใช่ครับให้เหลือแค่หนึ่งเองแล้วคือแบบมันเป็นการสุ่มแบบ infinity ด้วยนะคือว่าเราสุ่มไปเนี่ยหนึ่งถ้าเราตกตั๋วเนี่ยเราได้25ตั๋วตกตั๋วช่องนี้ก็ได้60ตั๋วก็คือเป็นการสุ่มแบบ infinity ไปเลยถามว่าทำไมถึงทำงี้คือทางตัวเกมเนี่ยเขาไม่มีผู้พัฒนาต่อแล้วก็เขาเนี่ยกำลังจะปิดแล้วอันนี้ก็เขาเลยไหนกูก็ปิดแล้วกูแม่งแบบให้ผู้เล่นแม่งมาสุ่มเล่นๆแล้วกันโอเคซึ่งกล่องแต่ละกล่องเนี่ยบอกเลยว่ามีฮีโร่อวตารหรืออวตารของฮีโร่เนี่ยทุกตัวใครอยากได้ตัวอะไรก็ไปสุ่มๆเอาเองนะซึ่งผมก็ทำการสุ่มไปแล้วจนตั๋วแม่งขึ้นไป 3,500 แล้วเนี่ยโอ้โหคือแบบสุ่มเรื่อยๆเลยเว้ยคือมึงไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะใครอยากได้ตัวอะไรก็ไปสุ่มๆเอานะซึ่งวันนี้ผมมาทำอะไรวันนี้ผมก็จะมาไหนๆมันก็จะปิดแล้วใช่ไหมกูก็อยากได้ฮีโร่มันครบๆจริงว่าสักทีไงกูอยากได้ตัวเอาเริ่มจากการสุ่มไปก่อนเลยอันดับแรก ลงงี้ว่าตั๋วแน่นอนไม่ต้องพูดถึง นาน เนี่ยเห็นป่ะได้25ตั๋วแต่เราใช้ไปแค่1ตั๋วซึ่งมันเป็นการสุ่มแบบ infinity เลยเว้ย โอ้โห ตั๋ว สุ่มกันยาวๆ <coughs> ก็ คือไม่ว่าจะเป็นการตอนที่มันตอนมีผู้พัฒนาหรือว่าคนเล่นเยอะบิงโกะมึงก็ยังสุ่มยากเหมือนเดิมไก่แค่ลงกล่องเนี่ยฮะ ลงอย่างนี้ไปตั๋วแน่นอนรออะไรอ่ะน่ะ ดีเจริญแล้วก็ไม่ใช่แค่ตั๋วนะที่ปรับก็คือ
Come in, come in.
อวตาร ทุกตัวในร้านค้าเปิดขายทุกตัวและดูราคาดิโห ราคาแบบ <laughs> โอ้โหราคาหลักร้อยแล้วแบบโอ้มีฮีโร่ที่ใครอยากได้แบบว่ามันแพงแล้วที่มันปิดไปแล้วมันเราซื้อไม่ทันเนี่ยก็สามารถซื้อได้เว้ยเดี๋ยวดูซื้อให้ดูเลยนะซื้อได้จริงๆอย่างเช่น
Yumi is here to save the day.
Forsaken Archer เนี่ยร่างเนี้ยเนี่ยผมไม่ได้ซื้อผมซื้อไม่ทันเห็นป่ะเนี่ยก็ซื้อได้เว้ยเลยใช้แค่
Ah, goodbye indeed.
300 silver
Yumi is here to save the day.
300 silver คือแบบราคาแม่งแบบอะไรกันเนี่ยจะลดแลกแจกแถม ไปถึงไหน
See you again soon.
โอเคเราไปสุ่มกันต่อดีกว่าซึ่งอวตารผมอยากได้ก็น่าจะเป็นเซตของเซตพังละหนึ่งแล้วก็จะเป็นเซตของ เซตไทยใช่ผมอยากได้เซตไทยมากแล้วก็เซตของพังแล้วก็จะมีตัวผมอยากได้มากเลยก็คือเดี๋ยวนะมันอยู่ไหนวะ ใช่เป็นเซตของเซตนี้นะ เซตอะไรเขาเรียกว่าเซตอะไรนะมันเป็นไพ่อ่ะเซตผมก็ลืมชื่อเซตละโอเคไม่ต้องแบบปุ่มแบบ infinity ไปเลยแล้วก็ตัวเหมือนเดิมไอ้แม่ย้อย งามไส้จริงๆ จะสุ่มให้มันยากทำไมวะมึงก็เปลี่ยนเนี่ย โอ้โห คือมึงเอามึงขยายมึงไหนมึงจะแจกขนาดนี้แล้วคือมึงเอาไอ้ช่องเนี่ยไอ้ช่องกล่องเนี่ยมันขยายแบบเวอร์วังเลยได้ป่าวะ เยี่ยมันได้แบบสุ่มกล่องอะ งานนี้กล่องมา
Congratulations! It's
เอ้ย Engineer เหรอ Engineer นะ skin สวยอยู่ร่างนี้ Engineer ผมค่อยได้เล่นด้วยนะ ก็ผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วเป็นด้านของ
Congratulations!
ไอ้ตะขาบไอ้มันชื่อตัวอะไรสักอย่างอ่ะ
It's your lucky day!
ก็เป็นเกมที่ผมไม่ได้แตะนานมากมาแตะอีกทีก็เนี่ยมันจะปิดเนี่ยแม่งก็แบบ มันก็อยู่กับเรามานานเนอะ ทั้งมีความสนุกและเกรียนดี หลายคนจะสงสัยว่าทำไมเกมมันถึงปิดเหรอพี่เกมพี่ทำไมเกมงี้มันถึงปิดเหรอวะ เพราะว่าเขาไม่มีผู้พัฒนาต่อแล้วคนมาเล่นโอ้
Congratulations! It's your lucky day!
เป็นด้านของ Pyromancer นะ ก็คือเกมเขาเนี่ยไม่มีผู้พัฒนาต่อแล้วก็คนที่เริ่มห่างหายคือคนมาเล่นน้อยแล้วก็นั่นแหละก็ตามนั้นไม่มีผู้พัฒนาต่อมันก็เลยจะปิดมันก็ปิดตัวลงเป็นธรรมดาไม่มีสปอนเซอร์เข้าเกมก็อยู่ไม่ได้จริงปะพอไม่มีคนเล่นไม่มีสปอนเซอร์แล้วเกมเขาจะเปิดเพื่ออะไรคนก็สมัยนี้ก็หันไปเล่นเกมมือถือกันหมด ROV Free Fire อะไรอย่างเงี้ยคนเลยไปหันเล่นอย่างงี้หมดทีนี้เกมที่เป็นเกมที่อยู่ PC อย่าง HoN เนี่ยเกมยุคบุกเบิกอย่างเงี้ย ก็ ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีรายได้เข้าก็จะปิดตัวก็เป็นเรื่องธรรมดา โอเคลงอย่างนี้กล่องสิรออะไรครับ
Congratulations! It's your lucky day!
สวิตเบด โอ้ร่างนี้สวยอยากได้อยากได้อยากได้มากเลย น้องน่ารักมาก ลงอย่างนี้ไก่กล่อง
Congratulations! It's your lucky day!
เอ็ม พาร์ ร่างตานีร่างไทยเนี่ยมาแล้ว skin ไทย ตั๋ว ซึ่งร้านตั๋วก็ โอ้ แล้วก็ รู้สึกว่าเวลาเราเล่นเกมอ่ะเราจะได้ตังค์ที่เป็น silver เนี่ยเพิ่มด้วยนะเพิ่มแบบเพิ่มสูงมากเลยนะก็คือเล่นแป๊บๆก็ซื้อได้แป๊บๆก็ซื้อได้มันแบบ คือมันแจกเลยอ่ะ พูดถึงทำอย่างนี้ก็ทำไมไม่แจกมาให้หมดเลยวะหรือว่าจะเอาไว้แบบกักไว้หน่อยให้ผู้เล่นกลับมาเล่นอะไรอย่างงี้มั้ง มึงจะปิดอยู่แล้วให้ผู้เล่นยังมาเล่นอีกแล้วก็ผมว่าอาจจะไปเล่นดีไหมสักตังเนอะแบบเก็บไว้ในความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกัน ตั๋ว สุ่มไปสุ่มได้เรื่อยๆสุ่มแบบข้ามวันข้ามคืนก็ไม่หมดอะตั๋ว สุ่มจนกว่าจะครบฮีโร่อะ สุ่มจนกว่าจะได้อวตารครบอะจริงๆ ก็ยังเกลือเหมือนเคย ก็ยังคอนเซปต์ของบิงโกะฮอนไว้เหมือนเคยก็ยังเกลือเหมือนเดิม อยากได้ร่างนี้มากเลยอยากได้เฟสร่างเนี้ย ได้ทุกตัวยังไงก็ต้องได้ทุกตัวอยู่แล้วคือขณะมันสุ่ม infinity อย่างเงี้ยไม่เป็นวันสิ้นสุดอะใช้ตั๋วหนึ่งได้มา50ตัว60ตั๋วมึงบ้าเปล่า เนี่ยอะไรผมถึง เอาแหละลงมาอย่างนี้ก็ต้องกล่องแล้วแหละ กล่องเอ้ยเพชรกล่องเพชร
Congratulations! It's your lucky day!
เป็นอวตารของอะไรวะ กาลิเกเตอร์
Congratulations! It's your lucky day!
โอ้ อันนี้ก็เป็นผงน่าจะเป็นของแรมเพจเป็นของอวตารของแรมเพจ กล่องเพชรกล่องเพชรกล่องเพชรนั่นแหละ
Congratulations! It's your lucky day!
โอ้ เป็นของไอ้หนูจรวดอวตารนี้เอ๊ะผมไม่เคยเห็นนะ หรือว่า มันได้เล่นนานแล้วลืมวะ กล่องเพชรกล่องเพชรกล่องเพชรโอ้
Congratulations!
ไปได้ของโซโลมอน
It's your lucky day!
โซโลมอนผมร่างนี้ผมสำหรับผมแม่งเฉยๆว่ะเพราะว่าไอ้ร่างปีศาจแม่ง ร่างโยไคแม่งสวยกว่านะโซโลมอนเนี่ย
Congratulations! It's your lucky day!
เฮ้ย skin นี่สวยอะสุ่มกันไปยาวๆฮะ ไม่มีอะไรมันก็ขวางเราได้ตั๋วแบบ infinity อะการสุ่มแบบ infinity อะน้องๆ เฮ้ยโอ้โห
Congratulations!
อ้า
It's your lucky day!
ว โอเค สุ่มกันต่อ ตอนนี้ผมไม่สนใจตัวละครนั่นคือเอาจากอวตารเดี๋ยวมันของตัวอะไรกันแน่ ตั๋วใช่ตั๋วอีกแล้ว ตั๋วขึ้นมา 4,000 แล้วเนี่ย พอแล้ว ลงอย่างนี้ตั๋วแน่นอน ลงสวยลงสวยอยู่ช่องนี้ลงสวยอยู่แล้วก็ไปตั๋วอย่างที่คุ้นเคยกันนะจ๊ะ งามไส้ ลงอย่างนี้กล่องเนี่ยกล่องไม่เอามึงยังชิ่งไปตั๋วอีกเนอะ กลัวอะไรครับเราจะบ่นทำไมมันเมื่อมัน infinity อะครับ มันเป็นการสุ่มแบบ infinity อยู่แล้วอะเราก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะ อย่างนี้กล่องโอ้กล่องไม้
Congratulations! It's your lucky day!
เอ้ย เป็นของ Master of Arms ร่างนี้สวยร่างนี้สวย โอเครอบนี้มันก็ไปตั๋วเหมือนเดิม โอเคผมว่าผมจบคลิปเท่านี้ว่าก็ใครอยาก สุ่มก็มาสุ่มกันได้ใครหาอวตารที่ตัวเองอยากได้ก็มาสุ่มๆกันได้นะเพราะว่าตอนนี้เขามันก็เริ่มจะปิดแล้วแหละ ลองก็ถ้าใครได้แล้วก็มาเม้นใต้คลิปหน่อยว่าเอ้ยผมได้ร่างนี้แล้วพี่ผมแลบอยากได้มานานแล้วอะไรอย่างงี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ว่ามันเท่านี้ดีกว่าเพราะว่าสุ่มมันสุ่มเรื่อยๆแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครอยากได้อะไรก็ไปสุ่มๆกันเอาเลยนะเพราะว่ามันฮีโร่มันมีทุกตัวเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฮีโร่ที่ได้รับจากกล่องใครทัน quest ไอ้กล่องข้างล่างนี้อาจจะรู้อยู่นะ เนี่ย skin พังอย่างเงี้ยเซตพังเนี่ยโอ้โหเซตหุ่นยนต์อย่างเงี้ยเนี่ยมีทุกตัวมีทุกอวตารบอกเลย ใครอยากได้ก็ไปสุ่มๆกันฮีโร่มีทุกตัวมีทุกตัวใครอยากได้อะไรก็ไปสุ่มๆกันจับจองกันได้ใครมีเวลาก็สุ่มแม่ให้หมดทุกกล่องเลยก็ได้โอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็มาแบบคิดถึงเฉยๆก็มาสุ่มกันเล่นๆก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเจอกัน ไปเลยนะ